ยีดอะไร
เด้อเปล่า
โอ้ วัยรุ่นเดินตามครับเดินตามใครนี่
ช่างเอี๋ยวครับ
ช่างเอี๋ยวเขามีอะไรดี
มีรถพ่วงดี
โอ้รถพ่วงเขาขายไปแล้ว
เอาดีเขาก็ขายกัน
เอามาใกล้ๆย้ำมาใกล้ๆช่างเอี๋ยว อย่ามาแม่บ่อยากได้สติกเกอร์ดิมาใกล้ๆผู้ใดเคยด่าช่างเอี๋ยวเนี่ย ไผเคยเม่นด่าช่างเอี๋ยวเนี่ย บ่เคย
ไอ้นี่แหละตัวการนี่แหละ
เออ
ยกมือ
ไผยกมือได้สติกเกอร์เลยเอา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ด่าว่าจังไหนเอาด่าว่าจังไหน ช่างเอี๋ยวเรามีข้อดีบางใดแน่บอกมา ฮะ
นี่เสื้อส้มนี่เลยเนี่ย
ช่างเอี๋ยวมีข้อดียังไงบ้าง
ช่างเอี๋ยวรอ
รอโอ้ อะไรอีก
ขับรถเก่ง
ขับรถเก่ง
ยังอีก
กวนตีนบ่
ไม่
โอ้
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไหนใครบอกว่าไม่เหลือ
ไม่ใช่ผม
ไม่ต้องให้มันเดินสติกเกอร์ นี่คนหนึ่งแล้วเนี่ย
เออไม่เหลือ ตัดออกแล้วตัดออก
โอ้ยห้องไหนแล้วเจ้า
ดูมันตาม
ไปแล้วอู้
ช่างเอี๋ยวช่างเอี๋ยวเหมือนลิงไหม
ไอ้นั่นไอ้เสื้อลายไปเลยเว้ยเมื่อกี้มึงเฮ้ยมันไห้เลยนะ
ไม่ได้
มันร้องไห้เลยนั่น
ช่างเอี๋ยวสาวเยอะไหม โอ้ย
โอ้ยอันนี้ของแถวเนี่ย
คือพี่ก็ต้องเข้าใจนะว่าการโกหกนี่มันไม่ดี น้องเขาก็พูดตรงไปตรงมา
มีเมียเราก็อยากมีกิ๊กอีกช่างเอี๋ยว
สุดยอด เอาไปสองแผ่นเลยเอง
สองไม่ได้อันนี้เสื้อดำ
แล้ว
มึงสองคนแล้วไม่ได้สติกเกอร์เหลือสี่คน
เอา
อะไรผิดพวกมึงไม่ได้สักอันน่ะ
เออเอา
เหลือสี่คนอ่ะเหลือสี่คน
ได้สี่คนยังวะ
ช่างเอี๋ยวช่างเอี๋ยวบีบสามชามวนวะ
มวนครับ
โอ้
มึงตอบผิดพวกมึงไม่ได้อ่ะต้องมีคนชนะอ่ะ
ช่างเอี๋ยวเรามีข้อดี เราเป็นคนดีให้เป็นคนซัว
คนดี
โอ้คนดี
ผมว่า
ฮะ
ผมว่า
เออ เอาบอกมาผู้ใดเคยเม่นด่าช่างเอี๋ยวใน YouTube เนี่ย
ยกมือว่ะ
ครับไม่เคย
ไม่เคยเม้นด้วย
เม้นว่าจังไหนแน่เอา
ดูจากคลิปครับดูจาก
อ๋อบ่เคยเม่นเลย มีเม่นว่ารอว่าขี้ไล่บ่
บอกมีครับมีแม่นหลอก
บ่
เอามากแล้ว
คือลิงบ่
ไม่
เหมือนเอาเหมือนใครเหมือน
เนี่ยเหมือน
โอ้ตัดออกวะตัดออกไหมอ๋ออนุโลมอนุโลม บอกว่าจังไหนสิบอกว่าจังไหน
ที่มึงบอกว่าอะไร
ไม่มีเลยครับบอกว่าช่างเอี๋ยวเหรอครับ
เออช่างเอี๋ยวเหรอ
ช่างเหี่ยวตัดออกแล้วครับ
ยัง
ช่างเอี๋ยวบรรลัยยศนี่เราขับรถคันไหนนี่ห้างบ่
ไม่ห่างครับไม่ห่าง
ไม่ห้าง เราขับรถคันไหนนี่รถแรงบ่
แรงครับ
เจ้าของรถเขาดีใจบ่
ดีใจครับ
โอ้ มันจะขัดกับความจริงแล้วนะนี่
ผมว่ามันเรื่องจริงใช่ไหม
เออ
ไม่รู้แล้ว
งานนี้ช่างเอี๋ยวเราเฮ็ดโตพฤติกรรมดีบ่
ดีครับ
เป็นแต่เอาเยี่ยงอย่างบ่
เป็นครับ
โอ้ เอาหมอนมาแล้วครับ
ได้แล้วครับ เอามาสามอันเลยให้ผมมา
ผมได้แล้วสติ๊กเกอร์
ไหน
พวกนี้มันได้สติ๊กเกอร์ตี๋เล็กแล้วครับ
ผู้ใดได้แล้ว โอ้ได้แล้วเตี๋ยโอ้ได้แต่เมื่อเช้าแล้ว
มาขออีกเลย
<laughs> สิมาขออีกตัดออกวะนี่
กูเสียบ่เนี่ย
<laughs> มี FC นะครับ เดินตามหลังมาเขาไม่ยอมให้ไปไหนเลยนะพี่
เอายังไงดี
ฮะ
ตกลงให้หมดไหมหรือยังไง
ตกลงให้หมดไหม มีไผอยากไปกับช่างเอี๋ยววะนี่ เป็นหยังเขาบ่อยากไป
เออไม่ด่า
โอ้ เราขี่รถแห้งเนี่ยย่านบ่
ไม่กลัว
ไม่กลัว คือบ่ย่านวะโอ้ ขอบคุณครับ มาอีกแล้วหมอนครับ หอบหมอนแล้ววันนี้
มานี่มานี่มานี่เก็บไปให้
บออย่าไปขึ้นรถ
หมอนมานี่
เอาไปขึ้นรถไปคอน
เฮ้ยพุทธ
เอากับเอซี่เจ้าอ่ะ